เออเป็นยังไงบ้างฮะ
ไม่วันนี้ก็มาสนับสนุนพี่ลูกเกดซึ่งเป็นแบบเจ้าแม่มากในเรื่องของการแบบเป็นผู้นำ
อ่า เออ
แอล จี บี ที แล้วก็เรื่องของความเท่าเทียม
อืม เออ
เราเองก็มาร่วมกับเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเหมือนกันแล้วเราก็จะมีการจัด
ครับ
Miss International Queen ที่นี่วัน่ที่
นี
สิบเก้า
นั่นไง
เราก็เป็นส่วนหนึ่งในในการทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นความเท่าเทียมเป็นสิ่งที่สำคัญเออไม่ใช่จริงๆว่ามันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมว่าทุกคนมีความเอ่อเกิดมามีอัตลักษณ์ของตัวเอง
อ่า อ่า อืม อ่า
แล้วก็สามารถที่จะแสดงออกในความที่เป็นตัวของตัวเองได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเพศที่สามมันเป็นเรื่องของทุกเพศ
ต้อง เออ
คนเราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
อ่า ถูกต้อง
ถูกต้อง อันนี้จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเพศที่สามเดียวนะ
หลังเออใช่ไหม
มันคือทุกคนบนโลกใบนี้
อืม
ดูเหมือนว่า อุ้ยแต่ละประเทศมันจะมีการปิดกั้นอะแต่จริงๆไม่มีเลยจริงๆในประเทศไทยอ่ะ
เออ
welcome มากที่สำคัญนะก็จะมีแหล่งต่างๆที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมาก
เออ อืม
เดือนนี้เป็นเดือนที่เราแสดง แสดงศักยภาพของเราอย่างเต็มที่ดังนั้นอยากให้ทุกคนแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่
อืม เออ
อย่าปิด ถ้าปิดก็ปล่อยออกมาเถอะค่ะอึดอัดอยากให้พี่เต๋อหยุดพูด
เออ เออ
กรีดออกมาค่ะ
มา
กรีดมันออกมา
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับชุดสวยมากขอ insert ชุดหน่อยเอออ่า
ครับผมก็มีความสุขมากครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความ
เออ
celebrate จริง ๆ แล้วก็เอ่อความหลากหลายนี่ไม่ได้มีแค่เรื่องของแบบความรสนิยมทางเพศอย่างเดียว
ถูก
แต่ว่าเชื้อชาติสีผิวทุกอย่างสามารถเป็น
ถูก อืม
diversity ได้หมดครับ
อืม
แล้วเราดีใจที่เห็นคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ
อืม
diversity มากขึ้นก็ Happy Pride Month เลยนะครับ
เออ
เพราะว่าสังคมเราจะน่าอยู่มากขึ้น
อืม
ถ้าเรามา support ซึ่งกันและกันครับ
อ่าวัน